ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามี Bentley Flying Spur ครับไม่ว่าจะเป็น Bentley Flying Spur หรือว่า จี ที นะครับ เข้ามาดูครับ จอนั้นเสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ อันนี้เราก็จะมีการแก้ไขครับ โดยเปลี่ยนเป็นจอระบบ Android นะครับ Tesla Style นะครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับ
โอเค Bentley คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเอ่อ Flying Spur ไม่ว่าท่านจะเป็น จี ที ครับ หรือ Flying Spur นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องจอนะครับ จอนั้นฝ้าขึ้นนะฮะเสียไปหมดแล้วนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ตัวนี้จะมาแก้ไขนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์เลยนะอันดับแรกครับ อันนี้เราสามารถใส่กล้องมองหลังได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่าภาพคมชัดเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับนะฮะไม่พอครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ยังสามารถควบคุมระบบแอร์เดิมของท่านได้เลยครับ ปิดแอร์เปิดแอร์ระดับความดังของพัดลมนะฮะเพิ่มระดับได้ ซึ่งของเก่าพอเสียปุ๊บครับ ไม่สามารถปรับได้นะครับอันนี้เราก็ปรับได้อ่า vehicle setting ดู vehicle อ่า info นะครับ mileage อ่า engine ตอนนี้รอบอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถรับชมได้เอ่อ average speed นะครับ คันนี้ last trip นะครับ mileage คันนี้ครับ เจ็ดหมื่นอ่าเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หน้าจอก็ เจ็ดหมื่น เท่ากันนะฮะ อุณหภูมิ สามสิบห้า นะครับ ก็มาโชว์ตรงนี้ สามสิบห้า นะครับ นาฬิกาหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีก็มาโชว์ตรงนี้เช่นกันนะ ตรงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอื่นครับ สักครู่เดียวครับมาดูด้านเสียงบ้างนะครับ ก็มี Equalizer นะครับ อี คิว เล่นได้นะครับ ตำแหน่ง Driver Copilot อ่าหรือว่า All นะฮะ เป็นคล้ายๆ Mini ดี เอส พี ครับ Surround เสียงได้นะครับ ปรับย่านเบสต่างๆนะฮะ โอเคครับ ก็เครื่องนี้นะครับ สามารถ เอฟ เอ็ม ได้นะฮะ ดังเบาจากพวงมาลัยได้นะครับ ได้เลยครับ Online Navigation ครับ Google Map ครับ กดเข้าไปที่ Navi ครับท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงนะครับ Airport อ่าขึ้นมาสุวรรณภูมิ หรือท่านสามารถตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ อันนี้พอดีลูกค้าเป็นต่างชาติฮะก็เลยตั้งไว้ อ่าก็จะขึ้น โอเคครับ ใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมครับ ปิดแอปก็แค่นี้ฮะ สไลด์ขึ้นมา มีบลูทูธด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าไม่ว่าจะเป็นบลูทูธเพลงก็ได้แล้วนะครับซึ่งของเดิม ไม่มีบลูทูธ audio นะครับตอนนี้ก็มีบลูทูธแล้วนะครับ ได้เลย YouTube ครับ อ่าเพลิดเพลินเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ลาสมอสามสามช็อปกันทั้งเมือง การันตีสินค้าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก เก้าพัน แบรนด์ชั้นนำ
It's been so long, long that I haven't seen you. Trying to be strong, strong, but the strength I have is washing away. Won't be long, long
โอเคครับ
before I get.
Don't change the color of your hair. Hey there, you always have my unspoken passion. Although I
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูครับ YouTube ครับ เพลิดเพลินเลยฮะท่านผู้ชมครับตัวของเดิมเล่นอะไรไม่ได้เลยครับ
Don't go changing, try to please me. You never let me down before. I don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. I would not leave you in times of trouble. We never could have come this far.
วิ่งก็สามารถรับชมได้นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยใส่เกียร์หนึ่ง
I'll take the good times, I'll take the bad times, I'll take you just the way you are.
โอเคครับ โอเคครับสำหรับท่านที่ใช้ iPhone ก็ไม่มีปัญหาครับ อันนี้วิ่ง สอง ระบบเลยนะท่านผู้ชมครับ Wireless Apple CarPlay เลยครับ iOS สิบห้า นะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองฟัง ดูนะ ตั้งเบาได้เลยนะฮะ สองระบบครับท่านผู้ชมครับ
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะจะ say it
ห้าจี
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด
ฮะอ่า
Make it happen, make it happen, make it happen, yeah. Hey baby มองกันจริงเด้จะมองก็มองดีๆเด้
โอเคครับท่านผู้ชม
Hey baby come closer เข้ามาอีกนิด
ครับ โอเคแล้วลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Dr.Sound ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ